สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ วันนี้ก็บรรยากาศเช้าๆนะคะ ฝนตกนะคะ ฝนตกนะคะ พี่น้องคือณเวลานี้ไม่มีใครอยู่บ้านนะคะ สาวนุ่นกับแม่ก็เดินทางไปวัดนะคะ พ่อก็น่าจะ ไม่น่าจะไปขนวัว ขนควายหรือเปล่านะคะ คือเงียบมากนะคะ ตอนนี้คือเงียบจริงๆนะคะ บ้านเงียบเชียบนะคะ พ่อน่าจะไปใส่ฟางวัวนะ โอ้ย ราวตากผ้าข่อยพี่น้องเอ้ย เสี่ยเนกเจ้าจอดรถแนวใดแนวนั้น พ่อไปขนวัวนะคะ คือรถไม่อยู่นะ คือรถน่ะ เราต้องให้ช่างนกขยับให้ใหม่นะคะ คือเสี่ยเนกชิดเกินไปค่ะ เพราะว่าเหมือนอะตอนนี้อะฝนไม่ตก ฝนมันตกนะคะ โบก็ต้องเอาราวตากผ้ามาตากไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวให้เสี่ยนกขยับรถให้นะคะ ก็มันอยู่ข้างนอกนะคะ วันนี้ฝนน่าจะตกโบซักผ้านะคะ ตอนนี้ช่างนกไปเปลี่ยนถังลมนะคะ แล้วก็ไปซื้ออะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่อำเภอปราสาทนะคะ ก็วันนี้โบก็ตื่นแต่เช้านะคะ ตี 5นะคะ ตี 4ไม่ใช่ตี 4 ตี 5สิ ตี 4กว่านะคะ ก็คือสาวนุ่นนะคะ โทรชวนให้ไปซื้อของไปวัดนะคะ แล้วก็ไปตามน้องนะคะ ไปเป็นเพื่อนน้องเนาะ วันนี้ก็สิพามาเบิงนะคะ เมื่อวานโบไม่ได้อยู่บ้านนะคะ โบไปงานบุญของช่างเอี่ยวนะคะ ทุกคน ก็มาอัปเดตนะคะ งานของช่างนกนะคะ แล้วก็ช่างนายวันนี้นะคะ ว่าทำอะไรไปบ้างแล้วทำอะไรนะคะ ก็ตอนนี้ก็ทำกระบะดั้มนะคะ ทำเองนะคะ ทุกคนทำเองนะคะ ทำกระบะดั้มนี่ก็เป็นฝีมือของช่างนกนะคะ นี่ทำเองจ้า งานฝีมือนะคะ คือดูแล้วก็เฮ็ดนะคะ เพิ่นก็มีสมองเรื่องสร้างล่ะพี่น้อง ข่อยก็บ่จักนะคะ คือโบก็ไม่รู้นะคะ ก็คือตอนแรกนะ นะคะ รถมันยาวออกมาก็คือตัดออกนะคะ ตัดออกก็เลยต้องใส่เสา ใส่เสาตรงนี้ ของหนู 5 บาทใช่ไหม ของยายเท่าไหร่ ยายใช้น้ำอยู่ เกิดเอากระเป๋าตังค์แม่มา
ยาย 96 เจ้า 5 บาท เป็น 101 บาท
เป็น 101 บาทใช่ไหม 96 กับ 5 เอากระเป๋าตังค์แม่มา เดี๋ยวจ่ายค่าน้ำก่อนเร็ว บ่ได้เพิ่นตัดน้ำเขาได้เพิ่นบ่จ่ายนี่5 บาทนี่เอากระเป๋าตังค์แม่มาสีดำอ่ะ มันง่ายค่ะเวลาเราทำดัมเวลาเราไปดัมข้าวมันง่ายกว่าเราโกยเอง
เร็วด้วยเนาะ เร็วเลยเนาะไปจับ
ไปใส่รองเท้า ไม่อุ้ม อันนี้ก็เป็นช่างนกก็ ยังไม่ได้ขัดนะคะก็เชื่อมไว้เมื่อวาน เป็นงานนะคะนี่ก็ เปิดปิดค่ะ เวลาเราจะดำนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ นี่ก็ทำนะคะเชื่อม ยังไม่ได้เชื่อมเต็มนะคะก็คือแต้มไว้นะคะวันนี้ช่างนายน่าจะเชื่อมเต็มนะคะ ตรงนี้แล้วก็น่าจะดัดตรงนี้มาอีกนะคะ ถ้าให้โบเดานะอันนี้โบเดานะคะ ยังไม่ได้ถามช่างนะคะเนื่องจากว่า ก็ ช่างตื่นเช้ามาก็ไปตลาดเลยนะคะ ให้ดู งานฝีมือนะคะทำเองนะคะเราก็แค่ซื้อ พวกไอตัวเนี่ยมาสลัก นะคะ ที่เหลือเราก็ทำเองค่ะดัดแปลงเองนะคะ นี่ อันเนี้ยมันเป็นกระบะเก่า มันเป็นกระบะเก่าของมากับรถอยู่แล้วนะคะก็คือมาทำ ฝาท้ายนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าแกทำโครงขึ้นหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวรอติดตามนะคะ เดี๋ยวถานะคะถาเบิงนะคะพี่น้อง เดี๋ยวพามาดูตัวโครงนะคะ ตัวโครงนะคะนี่ อุปกรณ์ช่างก็ มันคืออะไรนะคะอันนี้คือปากนกแก้ว ไว้งับข้างล่างพี่น้อง เราต้องเชื่อมใช่ไหมล่ะ เวลาเราดำเสร็จปุ๊บแล้วก็ ลงปุ๊บปังมันก็จะล็อกป๊อก นี่มือคู่มือช่างนะคะช่างกำลังกะระยะแล้วก็ทำ <laughs> แต่ช่างไม่อยู่นะคะทุกคน ก็คือช่างไม่อยู่นะโอ้โหพ่นสีแล้วนะคะพี่น้องเมื่อวานนะคะพ่นสีโบก็ไม่ได้อยู่นะคะทุกคนก็คือมาอัปเดตให้ดูวันนี้นะคะก็คือเมื่อวานโบไม่ได้อยู่นะคะทุกคนก็น่าจะรู้กันนะคะก็ อันนี้ทำเป็น สีเขียวนะคะ อันนี้นี่เห็นบ่ เขาตั้งระยะไว้แล้วค่ะ ช่าง1 จุด 2 จุดนะคะ เขาตั้งไว้ ตั้งระยะไว้นะคะ ว่าสิ ใส่อีหยังแน่ใส่หมองใดนะคะ ก็ ใครสนใจนะคะสนใจต่อดัมแบบดัมปิกอัพจังสีนะพี่น้อง ก็ทักไปที่ เฟซของ พี่นกการชะพี่นกนะคะ พี่นกจีรพันธ์นะคะ อันนี้ก็เป็นตัว ปั๊มนะคะ ปั๊ม ยก กระบอก ดัมนะคะ ก็มีสายมานะคะ เวลาเราจะดัมนะคะทุกคน สายนะคะ ใครเล่นน้ำ ฮะ นี่ค่ะ อันนี้กระบะไอตัวคานนะคะ ตัวคานกระบะนี้เขากะ เชื่อมเต็มแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เหลือแค่ตัวกระบะแล้วก็ทำ นิดๆหน่อยๆนะคะ ดูตัวรถนะคะพวงมาลัยนี่ก็ อย่างแจ่มอ่ะบ่งบอกเลยว่ารุ่นเก่ามาก <laughs> ด้วยแค่พวงมาลัยอ่ะทุกคน ดูนะอันนี้ ถังน้ำมันอันเก่า เราตามล่าหาถังน้ำมันอันใหม่ดีกว่ากันทุกคน หรือใส่แล้ว อยู่ข้างนอกไม่มีน่าจะใส่แล้วเดี๋ยวพาไปดูนะคะ ว่าช่างนกใส่ถังน้ำมันอยู่ตรงไหน ปกติถังน้ำมันเราอยู่ฝั่งไหนวะ นี่ไง ใช่ไหม ใช่แล้ว เจอแล้วค่ะ เจอถังน้ำมันแล้วค่ะ นี่ ถังน้ำมันนะคะ นี่เห็นปะ มีรู มีสายเกอันน้ำมันนะคะ แล้วก็ สายไอ้นี่ที่เราถอดอันเก่ามา เรามาใส่นี่นะคะ อันนี้ก็ที่เติมน้ำมันเนาะ เอาใส่แล้วนะคะ นี่ อยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเราไม่ดัดแปลงนะโบพูดใน ความรู้สึกของโบละกะที่แฟนนะคะ ที่ผัวโบนะคะ คือช่างนก ได้ทำรถมานะคะ เคยทำแล้วนะคะ แบบที่ไม่แปลง ถังน้ำมัน1 คัน หนูจะบอกเลยว่าเราดั้มขึ้นดั้มลงดั้มขึ้นดั้มลงแล้วระยะมันไม่ได้นะคะ มันทำให้ถังน้ำมันนั้นรั่ว เคยแล้วนะคะ เคยแล้วนะคะ เคยทำแล้วนะคะ แล้ว อยากจะบอกพี่ๆนะคะ FC หนูก็ไม่ใช่ว่ามีความรู้ ในด้าน รถมากเท่าไหร่นะคะ เพียงแต่ว่ามีประสบการณ์จากที่มี แฟนเป็นช่างนะคะ ก็คือช่างนกนะคะ เราก็ได้ดูได้ศึกษามาถามนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ ถ้าเราไม่แปลงถังน้ำมัน ถังน้ำมันปกติมันก็ใหญ่อยู่แล้วนะคะนี่ใหญ่อยู่แล้วก็คือถังน้ำมันตามปกติเขาจะทำมาขนาดตัวรถ คือข้างล่างมันไม่มีอะไรกั้นไม่บ่มีเหล็กบ่มีหยังสินะแม่พี่น้อง อันนี้เรามาดัดแปลงนะคะดัดแปลง ใส่ เป็น ตัวดัมนะคะเราต้องดัดแปลงถังน้ำมันด้วยนะคะไม่ใช่ว่า เราใส่แต่ดัม ถังน้ำมันเราต้องเปลี่ยนนะคะถ้าเราไม่เปลี่ยนถังน้ำมัน มีสิทธิ์นะคะมีสิทธิ์หัวได้นะคะพี่น้อง เนื่องจากว่า เนาะพี่น้องเนาะรถมันหนักอีกอย่างหนึ่ง เขาเรียกอะไร รูปลักษณ์และก็การดัดแปลงของเรามันเปลี่ยนไปค่ะเราต้องมาวางถังน้ำมันใหม่นะคะต้องเฮ็ดถังน้ำมันใหม่ขึ้นมานะคะ มันจะสิตรงนะคะ เหล็กมันก็ไม่เสียดสีมากเกินไปนี่ เวลายกขึ้นยกลง มันจะไม่กระทบต่อถังน้ำมันเรานะคะแต่ถ้าเป็นถังน้ำมันตัวเก่าตัวเดิมที่มากับรถ มันค่อนข้างที่จะ มันบ่ได้เป็นตามที่สเปคที่เราตั้งไว้นะพี่น้องคือเรามาดัดแปลงรถนะคะมันเป็นรถที่ดัดแปลงนะคะ โบบอก เราโบต้องพูดแบบนี้ <laughs> เพราะว่า ถังน้ำมันนะคะถ้าใครเล่นรถถ้าใครรู้เรื่องรถจริงก็รู้นะคะก็หูอยู่ว่าอันมันต้องดัดแปลงนะคะ ซึ่งขนาดถังน้ำมันเนี่ยถังใหญ่ถังยาวพี่น้องเอาเบิ่ง แล้วมันมาแบบขรุขระอันนี้ก็ใหญ่อันนี้ก็ใหญ่ ก็คือช่างนกดัดแปลงให้เป็นรูปทรงที่เหมาะสมในการใส่ถังน้ำมัน นะคะคือไม่ได้ดัดแปลงอะไรเยอะก็พูดง่ายๆก็คือทำใหม่ ทำใหม่อันเก่าก็เก็บไว้นะคะ <laughs> เก็บไว้ให้ยังเศษเหล็กพี่น้องขาย <laughs> เพราะว่าโบเคยทำแล้วมีช่างนกเคยทำหนึ่งคันแล้วก็ต้องกลับมาแก้นะคะมันเสียเวลาก็กลับมาแก้แต่ถ้าเราทำรื้อออกทำใหม่หมด มันจะง่ายในการ มันจังสิบ่ได้กลับมาซ่อมอีกนะพี่น้องว่าง่ายๆซะนะคะ แต่ถ้าเราไม่ทำตั้งแต่แรกมาทำทีหลังอู้ยลำบากมากทุกคน ลำบากนะคะ นี่ ก็เป็นงานอีกหนึ่งชิ้นนะคะก็ใกล้ ประสบความสำเร็จนะคะตรงนี้ ไอตัวรถนะไอตัวนี้เรายังไม่รู้ว่าแกจะทำ คอก ขึ้นเองหรือว่าจะให้เราทำคอกนะคะอันนี้ก็ยังแต่ถ้าดูแล้วในเหล็กแล้วน่าจะไม่ได้ทำคอก ขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าแกก็มีลูกที่เป็นช่างอยู่พอสมควรนะคะ อ่ะพี่น้อง คลิปนี้บ่เว้าหลายยายห่างค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe ช่องสาวโบสายลุย เดี๋ยวพ้อกันใหม่นะคะ เดี๋ยวโบมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็น่าจะลงคลิปหลายคลิปอยู่นะคะ เนื่องจากว่าเมื่อวานนะคะ ไปที่มันมีสัญญาณนะคะ <laughs> มันก็เลยไม่ได้อัพคลิปให้พี่ๆดูเมื่อวานที่เราไปทำบุญก็จะมีคลิปบ้าง ไม่มีคลิปบ้างนะคะ ก็คือ วันนี้ก็น่าจะได้ลงคลิปสายบุญเยอะหน่อยนะคะ คลิปนี้ก็จะแทรกอยู่ในคลิปสายบุญอีกหนึ่งคลิปนะคะ เดี๋ยวโบจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ทุกคนคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กด Subscribe ช่องสาวโบสายลุยนะคะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนสำบายดี สวัสดีจ้า